ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ระหว่างผู้สืบสันดานที่รับมรดกแทนที่กันในส่วนแบ่งของสายหนึ่งสายหนึ่ง ตามบทบัญญัติในลักษณะสอง หมวดสี่นั้น ให้ได้รับส่วนแบ่งมรดกดังนี้ อนุมาตราหนึ่ง ถ้ามีผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน บุตรของผู้ตายซึ่งอยู่ในชั้นสนิทที่สุดเท่านั้น มีสิทธิรับมรดก ผู้สืบสันดานในชั้นถัดลงไปจะรับมรดกได้ ก็แต่โดยอาศัยสิทธิในการรับมรดกแทนที่ อนุมาตราสอง ผู้สืบสันดานในชั้นเดียวกันได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน อนุมาตราสาม ถ้าในชั้นหนึ่งมีผู้สืบสันดานคนเดียว ผู้สืบสันดานคนนั้นมีสิทธิได้รับส่วนแบ่งทั้งหมด